สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้พี่แตนจะมาเล่าให้ฟังว่า เอ่อเลี้ยงวัวสิบตัว พี่แตนจ่ายค่าอาหารวัวเพียงวันละสิบสี่บาทสลึง มาดูกันค่ะ เริ่มจากพี่แตนได้ปลูกหญ้าขนให้วัวนะคะ เอาพันธุ์มาจากข้างทางมาสับๆ แล้วก็หว่านไถกลบ ก็จะได้หญ้าขนให้วัว ไม่ต้องเสียเงินซื้อพันธุ์หญ้าเลยค่ะ ส่วนกลางคืนก็จะให้วัวกินฟางที่อัดก้อนเอาไว้ ปีละประมาณสี่ร้อยก้อน ค่าอัดสิบสามบาทก็ตก ห้าพันสองร้อย เฉลี่ยแล้วก็วันละสิบสี่บาทสลึง เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะสามารถเลี้ยงวัวได้ เอ่อ สิบตัวในแต่ละปี เราก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายในด้านอาหารเพิ่มขึ้นเลย เพราะว่าหญ้าสดเนี่ยเราก็ เอ่อตัดให้วัวกิน ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่น เลี้ยงวัวโดยวิธีธรรมชาติค่ะ ปล่อยให้วัวได้กินหญ้าออกกำลังกาย กินสมุนไพรในสวนจึงไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสุขภาพเท่าไหร่นัก เพื่อนๆลองนำไปปรับใช้กับการเลี้ยงวัวของตนเองดูนะคะ ว่าจะสามารถลดต้นทุนค่าอาหารของวัวได้อย่างไร แนวคิดนี้อาจจะเป็นแนวคิดหนึ่งที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ